บอกขาด นะครับผมนี่คันโยกนะครับนี่คือตัวแม่นะครับ นี่คือตัวลูก นะครับผม ถ้ายกแม่ก็ยกอันเดียวนะครับ ถ้ายกลูกก็ยกทั้งแม่และลูกนะครับยกสองอัน สวัสดีครับมาพบกับ Rider Truck Thailand อีก เช่นเคยนะครับผม โอเคนะครับวันนี้เราก็วิ่งชิวๆนะครับมาเอาหินนะครับผมมาเอาหินที่อู่ทองนะครับ สุพรรณบุรีนะครับผม ก็ เหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับ วิธี ยกดัม นะครับ อีกครั้งแล้วกันเป็นคลิปที่3แล้วนะ อันนี้เป็นคลิปที่3แล้วนะครับผมก็ มีน้องๆขอเข้ามานะครับ หัวมันยุ่งๆนะมันไม่หล่อเลย <laughs> น้องๆขอเข้ามาแล้วผมก็บอกแล้วว่าจะจัดให้นะครับก็ ถามว่าละเอียดไหม มันก็จะต้องให้ละเอียดแบบไหนนะครับ ช่วยถ้า จะให้ผมทำแบบช่วงไหนที่มันยังขาดหายไปหรือมุมกล้อง อาจจะเป็นไปได้ไหมว่ามุมกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่าบางทีผมสอนนะมันจะโยกไปโยกมานะครับผม ก็เลย ต้องมาทำใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเอากล้องตัวนี้นะครับ ตั้งไว้จุดนี้นะแล้วกล้องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ ข้างหลังนี้ นะครับผม น่าจะโอเคได้น่าจะเห็นอยู่แหละนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็จะมองเห็นมุมกล้องหน่อย นะครับ โอเคนะครับก่อนจะรับชมคลิปฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะแล้วกดไลค์ผมด้วยนะจ๊ะ นะครับผม อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็คือนะครับมุมกล้องอาจจะน่าจะเห็นนะครับอันนี้คือ PTO นะครับ PO ที่เขาเรียกกันนั่นแหละ PO หรือกด ปั่นดัมนั่นเองนะครับผมตัวเนี้ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผม นะประมาณนี้นะ PO นะครับ DL จะอยู่ตรงนี้นะครับผม DL จะอยู่ข้างล่างครับข้างขวามือนะครับผมข้างขวามือนั่นคือ DL นะครับ PTO ก็จะอยู่ตรงกลางคอนโซลนะครับส่วนใหญ่นะครับ พวก306พวกอะไรจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็ตำอาจจะสวิกอยู่แถวๆนี้แหละ นะครับผม PO ส่วนมากจะไม่อยู่ฝั่งฝานะครับน้อยมากเลยนะครับผม ส่วนต่อมานะครับย้ายมุมนะครับ คันโยก ต้องเปิด ประตูถึงจะเห็น นี่คันโยก บอกขาด นะครับผมนี่คันโยกนะครับนี่คือตัวแม่นะครับ นี่คือตัวลูก นะครับผม ถ้ายกแม่ก็ยกอันเดียวนะครับ ถ้ายกลูกก็ยกทั้งแม่และลูกนะครับยกสองอันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ อันดับแรกเลยกดเหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์นะครับ กด PTO พอกด PTO เสร็จปุ๊บ มายกคันโยกนะครับยกขึ้นปุ๊บ นะครับ แล้ว ค่อยๆปล่อยคลัตช์ครับ พอปล่อยคลัตช์ปุ๊บดัมมันจะขึ้นทันทีนะครับดัมมันจะขึ้นไปนะครับผม ถ้าอยากให้ดัมหยุดเหยียบคลัตช์ครับ ถ้าอยากจะขยับรถเดินหน้าปิด PO ครับ แล้วก็ใส่เกียร์ครับเดินหน้าได้นะครับดัมมันก็จะอยู่นิ่งนะครับแต่ถ้าเรา เปิด PO อยู่ แล้วใส่เกียร์ด้วย รถวิ่งด้วยดัมก็ขึ้นด้วยนะครับผม นะครับ ก่อนจะขยับรถปิด PO ทุกครั้งนะครับผม และระหว่างก่อนใส่เกียร์นะครับก่อนใส่เกียร์ต้องปิด PO นะครับถ้าเราใส่เกียร์ไปแล้วปุ๊บปิด PO ดัมยังทำงานอยู่นะครับผม นะครับดัมก็ยังทำงานอยู่ถ้าเราใส่เกียร์ก่อนแล้วปิด PO ทีหลังดัมทำงานอยู่นะครับ บางคนไม่รู้นะครับหลายๆคนนะครับ ก็ไม่รู้เลยนะครับผม ใส่เกียร์ด้วย ปิด PO ด้วยเปิด PO ด้วยดัมก็ทำงาน แต่ถ้าเราใส่เกียร์ก่อนแล้วปิด PO ทีหลัง ดัมก็ยังทำงานอยู่นะครับผมต้องปิด PO ก่อนทุกครั้งนะครับแล้วค่อยใส่เกียร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับผมจะหยุดดัมก็เหยียบคลัตช์ปิด PO นะครับง่ายๆนะ เหยียบคลัตช์ปิด PO นะครับ ดัมก็จะหยุดทำงานนะครับ มันก็จะปล่อยคลัตช์ได้ดัมก็จะค้างเดอยู่งั้นนะ ถ้าเอาลงเราก็ ค่อยๆกด ขาเนี่ยครับค่อยๆกดนะ มันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูใหม่นะครับผม นะครับ มันอยู่อย่างนี้นะ เราค่อยๆเอาลงนะครับผมค่อยๆค่อยๆค่อยๆกดลงกดลงกดกดนะครับ ถ้าเรากดปุ๊บลงไปเลยนะดำลงพรวดเลยนะครับเพราะว่าถ้าดำมันหนักนะมันจะลงพรวดลงไปเลยนะครับผมแต่ถ้าดำเบามันลงได้นะครับ แล้วก็เรากดแรงได้นะครับถ้าดำเบานะครับผม ก่อนออกตัวทุกรถทุกครั้งนะครับเวลาดำเสร็จแล้วนะครับ ช่วยกรุณานะครับ กดคันโยกนะครับผมให้ ลงสุดทุกครั้งแล้วเช็คดูว่าปิด PO แล้วหรือเปล่านะครับผม ประมาณนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยในเวลาเราขับรถออกไป ดำมันจะทำงานนะครับดำจะขึ้นนะครับถ้าเราลืมปิด PO นะครับผมต้องเช็คให้แน่ใจนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว จะทำช้าๆอีกหนึ่งครั้งนะครับให้ดูนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับแล้วก็ ผมจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลายกดัมนะครับอันดับแรก คือ นะครับต้องทำยังไงนะครับอันดับแรกก็คือ เหยียบคลัตช์นะครับ เหยียบเข้าไปนะครับผมอันดับที่สองนะครับ กด PTO นะครับ แล้ว อันดับที่สามนะครับ ยกคันโยกขึ้นนะครับผม คันโยก ตัวแม่ อันนี้ตัวลูกนะครับผมนี่ตัวแม่นะนี่ตัวลูกนะ ยกตัวแม่ก็ยกอันเดียว นะครับ ถ้ายกตัวลูกนะครับผม ก็ยกสองตัวนะครับผม สองตัวแบบนี้นะ ครับ นี่ ตัวลูกกับตัวแม่เนี่ยตัวแม่มันจะขึ้นสูงกว่านะครับผมเพราะว่า แล้วแต่การตั้งของแต่ละคนนะครับผมไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาเอาดัมลงนะครับ ค่อยๆกดลงนะครับ ค่อยๆกดลงนะครับผม ถ้า เอาดัมตัวลูกลง นะครับสมมุติว่าเราขึ้นตัวลูก สมมุติว่าเราขึ้นตัวลูกนะครับ ให้เราลงตัวแม่นะครับเวลาลงดัมตัวลูกให้กดตัวแม่ลงนะครับตัวอันนอกเนี่ยหนึ่งอัน ตัวไหนที่เป็นดัมตัวแม่ก็คือ เอาตัวนั้นลงนะครับ ถ้าเอาดัมตัวลูกลงหมายถึงว่าเอาดัมตัวลูกลงนะครับ ให้เอาฝั่งตัวแม่ลงนะครับค่อยๆลงนะครับผม มันก็จะลงแล้วนะครับ พอลงสดปุ๊บ ค่อยกดอันตัวลูกลงตามนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ถ้ายก สมมุติว่าเรายกล้างรถ ยกตัวแม่เสร็จปุ๊บ พอตัวแม่ขึ้นได้ พอดีนะครับถ้าเราต่อลูกอยู่นะครับมันจะขึ้นได้นิดเดียวนะครับเพราะว่าฝาท้ายจะกดสามเหลี่ยมนะครับผม ต้องคอยระวังนะครับ พอเวลาเรายกตัวแม่เสร็จปุ๊บ พอได้ที่เราก็เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ปุ๊บเราก็ยกตัวลูกขึ้นมันก็จะขึ้นตัวลูกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เวลาเอาแม่ลง นะครับสมมุติว่ามันขึ้น อยู่สองอัน ถ้าเราดัมยกดัมทั้งแม่ทั้งลูกนะครับถ้าเรายกขึ้นสองอันเนี่ย ถ้าจะเอาตัวแม่ลงนะครับ ให้กดตัวลูกลงไปด้วย ให้กดตัวลูกลงไปก่อนนะครับแล้วก็แม่ลงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แต่พอเวลาจะเอาลูกลง นะครับพอมันอยู่อย่างนี้ปุ๊บจะเอาลูกลงปุ๊บ ให้เรายกตัว ลูกขึ้นนะครับ ตัวลูกมันก็จะลงนะครับผม ประมาณนี้นะครับคือมันสลับกันนะครับผม ผมอธิบายรู้สึกว่าผมอธิบายเองจะงงเองซะแล้ว นะครับ อันนี้ในกรณี ยกดำค้างไว้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ถ้า ไม่เข้าใจอะไรนะครับ ตรงไหนนะครับสอบถามเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปสอน ยกดัมเป็นคลิปที่3แล้วนะครับผมลองไปหาคลิปเก่าๆดูครับอันไหนไม่เข้าใจก็ มาถามผมได้นะครับผม คอมเมนต์ได้ ตลอดเวลานะครับผม ก็คือ เวลาถามผมนะ คอมเมนต์ถามไว้ นะครับตอนไหนก็แล้วแต่ผมจะมาตอบให้ตอนเย็นนะครับเพราะเวลาเลิกงานผมนะครับ บางครั้งผมขับรถไปบางทีไม่ได้ดูหรอกครับบางทีนะครับต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับบางทีผมไม่ได้ดูจริงๆนะครับผม ก็ ผมจะมาตอบให้นะครับไม่เกิน6 โมงเย็นประมาณนี้นะครับ6 โมงเย็นทุ่มหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าตอนกลางคืนถ้าผมลุกมามันเห็นข้อความก็ผมก็จะตอบให้เลยนะครับแต่ถ้าวันไหนไม่เห็นข้อความรอตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3นะครับที่ผมทำคลิปให้ดูนะครับ แล้วก็ อย่าลืมฝากกดติดตามกด ไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้ว